สวัสดีครับบริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control ที่ใช้ในการควบคุมปั๊มน้ำ auto นะครับ ขนาด 900 วัตต์ 2 ตัวทำงานสลับกันด้วยระบบ ทามเมอร์ นะครับผม ก็คือปั๊มของลูกค้าเองจะมี 2 ตัวนะครับ แล้วก็ ลูกค้าต้องการให้ทำงานแบบ ครั้งละตัว นะครับ ครั้งละตัวแล้วก็ให้ทำงานสัก3ชั่วโมงนะครับ ตัวหนึ่งทำงาน 3 ชั่วโมง แล้วก็ให้สลับกันไปกันมาแบบนี้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม เพื่ออะไรก็คือเพื่อ เป็นการ ประหยัดค่าไฟนะครับ แล้วก็ไม่ให้ปั๊มทำงานตัวเดียว ซ้ำหรือทำงาน หนักเกินไปก็ให้มีการสลับกันทีละตัวแบบนี้นะครับผม ปั๊ม auto ก็คือปั๊มที่ใช้แรงดันนะครับผมเป็นตัวสั่งงานหรือปั๊ม pressure ถ้าลูกค้าเปิด วาล์วใช้น้ำปุ๊บปั๊มก็จะทำงานขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้นตัวตู้เราก็ดีไซน์ในการ สลับปั๊มให้ลูกค้า นะครับฟังก์ชันตู้เนี่ยมันสามารถทำงานได้มากกว่านั้น เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับผมก็ฟังก์ชันมันทำงานอะไรบ้าง นะครับ ตามชื่อตู้เลยก็คือจะเป็น Transfer Water Pump System นะครับผม 900 วัตต์นะครับ คูณ 2 EA ก็คือปั๊ม 2 ตัว ระบบไฟ 220 โวลต์ นะครับ ปั๊ม นะครับผม จะทำงานแบบสลับ นะครับ การทำงานกัน นะครับตาม ทามเมอร์ ตู้นี้ถูกออกแบบมานะครับผมเป็นตู้กระจกนะครับ เป็นฝา 2 ชั้น ด้านหน้าจะเป็นกระจกตัวนี้ แล้วก็ตู้สามารถติดตั้งแบบ outdoor นะครับ ตากแดดตากฝนได้เลย นะครับ ป้องกันน้ำได้นะครับ หลักๆของตัวตู้นี้เองฟังก์ชันการทำงานเนี่ย เรา จะดีไซน์ให้ลูกค้าก็คือฟังก์ชัน จะมีทั้ง สลับการทำงาน นะครับ ทุกๆกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เช่นถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ 3 ชั่วโมง ปั๊มตัวที่ 1 จะทำงาน 3 ชั่วโมง พอครบ 3 ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนไปเป็นปั๊มตัวที่2นะครับผม สลับไปเป็นปั๊มที่ 2 ทำงานอีก 3 ชั่วโมง แล้วก็ สลับไปสลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้ง ทามเมอร์ หรือจะเป็นการตั้ง ช่วงเช้านะครับ ให้ทำงานสลับทุกๆ 2 ชั่วโมงนะ เพราะว่าปั๊มอาจจะทำงานหนักในช่วงเช้ากับเย็น นะครับ สมมติว่าเป็นบ้านพักหอพักเนี่ย นะครับผม หอพักก็จะเน้นใช้น้ำในเรื่องของการใช้น้ำเนี่ยก็จะเป็นช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็น นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเช้ากับช่วงเย็นอาจจะเซตตัว ทามเมอร์เนี่ยให้มันทำงานแบบสลับเร็วหน่อยนึงนะครับ ให้ปั๊มเนี่ยได้หยุดพักแล้วก็ได้สลับกัน นะครับ ส่วนถ้าเป็น ตอนกลางคืนก็อาจจะตั้งให้สัก 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงสลับทีนึงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ไป สลับตอนเย็นอีกทีนึงก็คือ นะครับตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยให้มันเร็วนะครับสัก2ชั่วโมงสลับอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นการ set timer หน้าตู้นะครับผมก็มีหลอด off นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มตัวที่1มีหลอด off มี run มี overload มี selector สำหรับเลือก manual off auto ถ้าเป็น auto เป็นการสั่งสลับกัน นะครับผมถ้าเป็น timer ก็คือสั่งเปิดปั๊ม2ตัวคู่กันไปเลยนะครับสามารถทำได้ก็คือฟังก์ชัน นะครับที่เราออกแบบไว้ให้ก็คือสามารถที่จะ ใช้ระบบ นะครับ manual คู่เลยก็ได้นะครับให้ปั๊มทำงานคู่กันไปเลยก็ได้ ตอนนี้เนี่ยเราตั้งเอาไว้นะครับผมตัวนี้จะเป็นปั๊มตัวที่1ปั๊มตัวที่2นะครับถ้าเกิดว่าเราตั้ง auto ไว้แบบนี้เนี่ยมันจะทำงานเพียงแค่ตัวเดียว นะครับตัวเดียวแล้วก็สลับไปสลับมาไม่ได้ทำงานคู่กัน นะครับ แล้วก็จะมีโหมดในเรื่องของ สลับ ก็คือ ในกรณีเรา เปิดตัวนี้ไว้ manual แล้วเราเปิดอีกตัวหนึ่งไว้ auto มันก็จะเป็นการเสริมการทำงานขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูด้วย และตู้นี้ยังมีระบบการสลับการทำงานแบบฉุกเฉินให้กรณี ทำงานไปแล้วนะครับสมมติว่าปั๊มตัวที่1ทำงานไปแล้วเกิด overload ขัดข้องขึ้นมันจะสลับไปให้ตัวที่2ทำงานแทนเลย นะครับเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ระบบมันทำงานยังไงแล้วเดี๋ยวเปิดไปดู ในตู้กันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมา test แล้วก็อธิบายกันอีกทีหนึ่ง ในตู้ตัวนี้นี่นะครับผมในตู้ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ ที่เราเห็นนะครับผม ไล่จากหน้าตู้ไปก่อนนะครับเป็นการ wiring ลงรางเก็บสายตัวนี้นะครับมีระบบกาว นะครับลิงก์ถึงฝาตู้ นะครับทุกฝาเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของการใช้งานนะครับไฟรั่วไฟดูดไม่ต้องกลัวนะครับตู้เป็นเหล็กมาจับไม่ช็อตไม่ดูด แต่เราต้องเดินระบบกาวเข้ามาที่ตัว Input ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ wiring เก็บสายลงรางต่างๆนะครับต่อมาในตู้ตัวนี้ ก็จะมีเบรกเกอร์ main 2ตัว เบรกเกอร์ main ตัวนี้ก็ป้องกันในเรื่องของการ short circuit ของตัวปั๊มนั่นเอง มีเบรกเกอร์2ตัวมี magnetic 2ตัวนะครับ แล้วก็ ที่เราเห็นว่าเรามีเบรกเกอร์2ตัวเพราะอะไรคุมแยกนะครับผมเราจะคุมแยกตัวใครตัวมัน เราจะไม่ใช้เบรกเกอร์แบบตัวเดียวแล้วก็คุมปั๊ม2ตัวเราไม่ทำแบบนั้นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดปั๊มตัวใดตัวหนึ่งเกิดเสียเนี่ยเราต้องมา off เบรกเกอร์ลงไปถอดซ่อม ทำให้น้ำเราเนี่ยไม่สามารถใช้ได้หรือปั๊มเราอีกตัวหนึ่งทำงานไม่ได้เลย นะครับ เพราะนั้น ตามหลักวิศวกรรมหรือทางบริษัท ASP มุ่งเน้นในเรื่องของการใช้งานแบบหลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานหน้างานจริงๆตัวที่1เกิดเสียเรา off เบรกเกอร์ตัวที่1นะครับถอดมอเตอร์ปั๊มตัวที่1ไปซ่อมตัวที่2ยังสามารถใช้งานได้ นะครับทำให้การใช้น้ำของเราเนี่ยเช่นหอพักต่างๆเนี่ยหรือ เป็น ร้านอาหารต่างๆเนี่ย นะครับถ้าเกิดเราไม่มี ปั๊มเลยเรา off ไว้หมดเลย น้ำเราไม่มีใช้ นะครับก็เดือดร้อนนะบอก โอเค ตอนนี้ก็คือ อุปกรณ์ถัดมาก็จะมีรีเลย์ นะครับรีเลย์ด้านล่างตัวนี้เป็นรีเลย์ control ครับรีเลย์ control ก็ใช้ในเรื่องของการทำงาน วงจรฟังก์ชันต่างๆ ในตู้ของเรา นะครับเป็นการสั่งสลับสั่งเสริม อะไรพวกนี้นะครับผม สลับฉุกเฉินให้เรานะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับมี เบรกเกอร์ control นะครับคุม control ก็คือป้องกันการ short circuit วงจรภายในตู้ทั้งหมดเลย นะครับส่วน ด้านบนขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับอยู่ด้านขวาสุดก็คือตัว timer ที่เราต้องทำการตั้งเวลา เราอยากจะให้มันทำงานสลับเนี่ยทุกๆกี่ชั่วโมง เราก็ตั้งตามนั้นเลยนะครับ หรือต้องการสลับช่วงเช้า นะผมความถี่ในการสั่งสลับทุกกี่ชั่วโมง เช่นตั้งแต่ตี 5จนถึง9โมงเนี่ย เราต้องการให้มันทำงานแบบสลับเร็วขึ้นถี่ขึ้นก็แล้วแต่ว่า เราก็เซตไปทุกๆ1ชั่วโมงให้มันสลับ พอหลังตั้งแต่เที่ยงไปแล้วหรืออะไรไปแล้วเนี่ย9โมงไปแล้วเนี่ย ก็ให้มันสลับทุกๆ6ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมง แล้วแต่เรา แล้วไปตอนเย็นอีกทีหนึ่งก็คือสลับเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ แล้วแต่เราจะเซตเลยนะครับผมตัว timer ตัวนี้สามารถเซตได้ตามความต้องการของเรา ครับ ด้านล่างก็จะมีชุด magnetic 2ตัวนะครับผมคุมปั๊มตัวที่ 1 และตัวที่2นะครับล่างสุดตัวนี้การเข้าสายเนี่ย เดี๋ยวเราจะซูมให้ดู การเข้าสายนะครับผม มันจะมี Input ตัวนี้ด้านซ้ายสุด Input 220 โวลต์นะครับผม 220 โวลต์เอาไฟการไฟฟ้ามาเข้านะครับ มี line มี neutral มีกาว นะครับมาเข้า 3 เส้น แล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊มตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ก็ไปต่อเข้าปั๊ม auto นั่นเองนะไปเข้าปั๊ม auto ก็จะมี 3 เส้นเหมือนกัน line neutral กาว นะครับ ต่อไปที่ตัวปั๊มเพื่อ มีกาวเนี่ยเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วก็อย่าลืมด้าน Input นี่ต้องมีกาวเข้ามาก็คือจะต้องมี 3 เส้นแบบนี้ มี line มี neutral มีกาวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วก็ การทำงานเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเรา ได้ตู้ไปครั้งแรก สมมติเราไปติดตั้งเนี่ย เบรกเกอร์ตัวนี้จะ off ลงหมดเลย นะครับเบรกเกอร์จะ off ลงหน้าตู้ไฟจะไม่ติดสักดวงเลยนะครับ แบบนี้เราทำการจ่ายไฟเข้ามาที่ตัว incoming ก็คือด้าน input ตัวนี้ นะครับ ด้าน input ตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัว test lamp เช็คให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวเช็ค ไฟนะครับ ถ้าไม่มีไฟจะเป็นสีเขียว ถ้ามีไฟเข้ามาก็จะเป็นสี แดงกระพริบ แบบนี้นะครับผม อันนี้คือการจ่ายไฟเข้ามาแล้ว นะครับ ตัวนี้คือ neutral ไม่มีไฟ กาวไม่มีไฟ ลายจะมีไฟ นะครับ เข้าให้ตรงนะครับผมก็คือ line neutral กาวนี้ต้องเข้าให้ตรงนะครับผมแล้วก็ด้านบนเหมือนกันเบรกเกอร์ตอนนี้ ด้านบนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ด้านไลน์เนี่ยมีไฟแล้วนะครับ ด้าน neutral สีเขียวตัวนี้ กระพริบห่างๆก็คือไม่มีไฟนะครับตัวนี้ เป็น neutral นะครับ แล้วก็ด้านล่างตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่เลยก็คือยังไม่ได้ on เบรกเกอร์ตัว main ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีไฟวิ่งมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการ on power ตัวนี้ขึ้น นะครับ on breaker power ขึ้นปุ๊บไฟก็จะมาข้างล่างแล้วนะครับ นี่นะครับไฟมาตรงนี้มารอที่ตัวชุด magnetic เพื่อทำการรอ จ่ายออกไป นะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็ จะมีไฟ ที่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ output ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีคำสั่งออกมานะครับ แบบนี้ คราวนี้เนี่ย เราก็ต้องมา on breaker control ขึ้นนะครับ ไฟมารออยู่ด้านบนตรงนี้แล้ว ด้านล่างยังไม่มีไฟ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ on ตัวนี้ขึ้นปุ๊บ นะครับผม ก็จะมีการเช็คโวลต์นะครับผมโวลต์ตัวนี้ก็เป็น phase protection ในเรื่องของการป้องกันไฟตกไฟเกิน ป้องกันมอเตอร์ไหม้ให้เราด้วยนะครับ มันก็ทำการเช็คโวลต์ให้เรา แล้วก็ทำการจ่ายไฟให้เรา พอมันเช็คได้แล้วมันก็จะสับจ่ายไฟออกมาให้ control เราทำงานได้นะครับเป็นการเช็คแรงดัน การไฟฟ้าให้เรานั่นเองนะครับว่า ไม่ให้เกิดไฟตกไฟเกินผิดปกติต่างๆนะครับ เพราะถ้าเกิดไฟมันเกินหรือไฟ มันตกต่ำลงไปเนี่ยจะทำให้มอเตอร์เราไหม้หรือว่าอุปกรณ์ภายในตู้เราเสียหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว phase protection หรือตัวป้องกันไฟตกไฟเกิน เราก็มีให้นะผมตัวนี้ป้องกันนะครับ จะมีตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของทางบริษัท ASP ก็คือจะต้องดูโวลต์ได้ด้วยนะครับผม โวลต์สามารถดูได้ก็คือโวลต์ที่เราจ่ายเข้ามาเนี่ยเป็น 220 โวลต์นะครับเช็คโวลต์ได้เลยจากตัวหน้าจอตัวนี้ นะครับแสดงโวลต์ โอเค ตอนนี้ เมื่อมันทำการ on ระบบให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเช็คไฟให้เราแล้วมันก็จ่ายไฟออกมา เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ติดเป็นหลอด off 2ดวง นะครับหลอด off 2ดวงเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้ สมมุติว่าเราจะ manual นะครับผม manual เราจะจ่ายไฟให้กับปั๊มเป็นแบบ manual แล้วก็บิดมาที่ manual เลยนะครับผมแบบนี้ บิดมาเลยเป็น manual ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนจาก off นะครับมาเป็น run นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ไฟก็จะวิ่งมาที่ตรงนี้แล้ว นี่นะผมไฟก็จะวิ่งมาที่ terminal ของตัวปั๊มที่เราต่อไปที่ปั๊ม ปั๊มก็ทำงาน ครับปั๊มก็มีไฟจ่ายไปที่ตัวปั๊มเรียบร้อย คือการ manual ตอนเรา off ก็จะปิดแบบนี้นะครับไฟก็จะหยุดจ่ายไปที่ตัวปั๊ม ปั๊มก็หยุดการทำงาน ตอนนี้ไม่มีไฟนะผม นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กรณี ถ้าเราต้องการให้ ปั๊มเรา นะครับทำงานแบบสลับ เราก็บิดไปที่ auto เลยทั้งคู่ นะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยปั๊มตัวที่ 1 เราจะทำงานเลย นะครับจ่ายไฟไปที่ตัวปั๊มตัวที่ 1 เลย แล้วก็ต้องรอนะครับตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือ ตัว timer ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งสลับปั๊มให้เรา มันก็เดินไปทุกๆ สลับทุกๆ 3 ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดู ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเรา หมุนนะครับผมตัวนี้ไปเนี่ย นะครับผมหมุนไปจำลองว่าตอนนี้ timer มันเดิน เวลามันเดินไป นะครับสังเกต พอมันเดินไปเมื่อสักครู่ที่มันทำอยู่ ตอนนี้มันทำตัวที่ 1 อยู่ และถ้าสมมุติว่า มันเดินไปแล้วถึง3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสลับไปเป็นตัวที่ 2 ให้เรา เดี๋ยวเราก็จะหมุนตัว timer ตัวนี้ให้ดูนะผมเดี๋ยวเรา จะตั้งกล้องนิดหนึ่งตรงนี้นะผม ตอนนี้เราจะเห็นว่าปั๊มตัวที่ 1 เราทำงาน พอมันเดินครบ 3 ชั่วโมงนะครับผมเดินไปปุ๊บทำงานครบ 3 ชั่วโมงปุ๊บเดินไป สังเกตหน้าตู้ให้ดี พอเดินไปครบเนี่ย มันก็จะสลับไปเป็นตัวที่2นะครับให้ตัวที่ 2ทำงานต่อ อีก 3 ชั่วโมง นะเพราะว่า ตัวที่ 1ทำงานครบไปแล้ว 3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วทีนี้ก็เดินไปอีก timer เราก็เซตหมุนไปอีก หลอกมันว่าตอนนี้เวลามันเดินไป นะครับผมให้มันไปครบอีก 3 ชั่วโมง พอตัวที่ 2ทำงานครบ 3 ชั่วโมงปุ๊บ นะครับมันก็จะโยนให้ตัวที่ 1ตอนนี้เราหมุนตัว timer อยู่ ปุ๊บนี่นะครับผมแบบนี้นะครับ มันก็ทำงานแบบสลับไปสลับมาแบบนี้ตลอดเลยก็คือขึ้นอยู่กับการตั้งเวลาของเรา อาจจะตั้ง ทุกๆ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ทุก 6 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วแต่เราเลยเราเซตได้หมดจากตัว timer ตัวนี้นะผมช่วงเวลาการใช้น้ำของเราก็ต้องดูว่าช่วงเช้าเนี่ยเขาเริ่มใช้น้ำกันตอนไหน เริ่มใช้น้ำตั้งแต่กี่โมง จนถึงกี่โมงที่ใช้น้ำ peak สุดๆ ก็คือปั๊มเราจะทำงานต่อเนื่องเลย ให้ทำการสลับปั๊ม นะเพื่อให้ปั๊มเราไม่ทำงานหนัก ประมาณนี้นะผม โอเค ฟังก์ชันการสลับการทำงานทุกๆ กี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเซตคราวนี้ ก็อีกหนึ่งฟังก์ชัน ถ้าสมมติว่าปั๊มตัวที่ 1 เราทำงานเกิดทำงานอยู่ นะครับช่วงกลางคืนหรืออะไรพวกนี้เนี่ย เกิดขัดข้องขึ้นมานะครับผมสังเกตนะครับ ตอนนี้ปั๊มตัวที่ 1 เราทำงาน ขัดข้องนะครับ เราก็จะหลอก overload มันนะครับผมว่าให้ตัวที่1เนี่ยเกิดขัดข้องด้วย overload นะครับเราก็จะเขี่ย mechanic ด้านในตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ย mechanic ตัวนี้เนี่ยมันจะตัดการทำงานเองเมื่อ ปั๊มเรามันเกิดความร้อนสูงนะครับหรือขดลวดมันร้อนมาก มันก็จะดีดตัวให้ mechanic เนี่ยมันตัดปั๊มให้หยุดการทำงานนะครับ คราวนี้พอมันหยุดการทำงานเมื่อสักครู่ที่มันทำตัวที่ 1 อยู่ มันหยุดการทำงาน มันก็จะขึ้นคำว่า overload ตัวนี้ขึ้นมา พอ overload เสร็จเป็นยังไงก็คือจะโยนให้ตัวที่ 2ทำงานแทนขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ามันเป็นตอนช่วงกลางคืนเนี่ย มันก็จะโยนให้ตัวที่ 2ทำงานแทนไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับให้ ถึงช่วงเวลาตัวที่ 2ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบตัวนี้ต้องมี ถ้าเกิดไปเดินไปซื้อตู้แบบธรรมดาหรือว่าตู้แบบทั่วไปสลับแบบนี้นะพวกนี้เนี่ย จะเจอปัญหา เช่นถ้าสมมติตัวนี้เกิดขัดข้องไปแล้ว แล้วยังต้องรออีก 3 ชั่วโมงเพื่อจะต้องสลับไปตัวนี้ ช่วงนั้นคือไม่มีน้ำใช้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของเราดีไซน์เพื่อรองรับระบบการทำงาน ฟังก์ชัน การทำงานพวกนี้เนี่ยเราคิดมาหมดแล้วนะผม นะเป็นการใช้งานจริง ตามคอนโดอพาร์ตเมนต์หอพักหรือ พวกโรงแรมหรือว่า จะเป็นร้านอาหารต่างๆนะครับ พวกร้านเช่าอะไรพวกนี้นะผม คราวนี้ เมื่อมันสลับไปแล้วเนี่ย เราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับต่อให้ timer มันเดินไปนะครับผมมันเดินไปจนวนไปเรื่อยๆ จนนั่นก็คือมันก็จะไม่นั่นให้เรา เพราะอะไร นะครับเพราะว่า อีกตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งเนี่ยมันเสียไปแล้ว ต่อให้มัน ครบ3 ชั่วโมงไปแล้ว มันก็จะอยู่แบบนี้ใช้ตัวที่สองมาอย่างเดียวเลย เพราะตัวนี้ไม่สามารถที่จะสลับมาใช้ได้แล้ว เพราะว่ามันเกิด overload ขัดข้องขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการมาตรวจเช็ค ถ้าเกิดมันขึ้น overload แบบนี้มาตรวจเช็คมอเตอร์ให้เรียบร้อย เช็คปั๊มให้เรียบร้อย มากด reset ปุ่มน้ำเงินตรงนี้ปุ๊บ พอ reset เสร็จปุ๊บเนี่ย คำสั่ง reset ก็จะหายนะครับ ตัวนี้ก็คือจะหายไป คราวนี้ ก็ รอ นะครับ รอให้เวลามันเดินไปก็จะกลับมาสลับได้เหมือนเดิม นี่นะผม ถ้าเรา reset แล้วก็สามารถ นะครับกลับมาสลับเหมือนเดิมได้ เช่นเดียวกัน ถ้าสมมติว่ามัน เกิดไปขัดข้องตัวที่2นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวให้มันสลับไปเป็นตัวปั๊มที่2ก่อน ปั๊มตัวที่2ทำงานปุ๊บเกิดขัดข้อง overload เหมือนกัน เหมือนตัวที่1เลย เราก็ลองมาหลอกมันเหมือนกัน หลอกมันโดย mechanic อย่างเดิม นะครับ เราก็มาเขี่ย mechanic ตัวนี้หลอกปุ๊บ หลอก นะครับ ให้ ตัวที่2ที่มันทำงานอยู่เมื่อสักครู่นี้เกิด overload ขึ้น พอมันเกิด overload เสร็จโยนให้ตัวที่1ทำงาน นะครับ เหมือนกันเลย ตัวไหนขัดข้องอีกตัวหนึ่งต้องทำงานแทนขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน นะครับ ฟังก์ชันการทำงานแบบสลับแบบฉุกเฉิน นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิม ถ้าเรามาตรวจเจอแล้วเราไปเช็คปั๊มเรียบร้อย ซ่อมเรียบร้อยกด reset ระบบก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม สลับได้เหมือนเดิม อันนี้คือฟังก์ชันการสลับการทำงานแบบฉุกเฉิน นะครับ แบบฉุกเฉินในกรณีเกิดตัวใดตัวหนึ่งขัดข้อง แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชัน เช่นสมมุติว่า เราต้องการใช้ปั๊ม ตัวใดตัวหนึ่งเป็นหลัก สมมตินะครับ อันนี้คืออีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราออกแบบไว้ให้ จะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการ ใช้งานลูกค้านะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ หลากหลายในการทำงานนะครับของฟังก์ชันตู้บริษัท ASP เนี่ยเขาจะดีไซน์มา ครบทุกอย่าง นะครับครบทุกฟังก์ชัน แต่ลูกค้าจะเลือกใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่เรามีรองรับไว้ให้หมด เช่น ฟังก์ชันต่อไปตัวนี้ก็คือฟังก์ชัน ทำงานตัวใดตัวหนึ่งเป็นหลัก เช่น ตัวนี้ตัวที่ 1 เราต้องการให้ปั๊มตัวที่1เนี่ยทำงานเป็นหลักเลย นะครับ ตัวนี้เป็นหลักเลย ก็คือ ตัวนี้จะเป็นการเสริมแล้วนะผมการเสริมการทำงาน เช่น ตอนนี้เราให้ตัวที่1เนี่ยทำงานเป็นหลักเลย ปั๊มตัวแรกทำงานตลอดทั้งวันเลย นะครับ สมมตินะผมเราให้ทำงานตลอดเลย แล้วก็ ตั้งเวลาให้ ตัวที่2เนี่ยมันเสริมช่วยในกรณีเกิด ช่วง ที่มีการใช้น้ำเยอะก็อยากให้ปั๊มอีกตัวหนึ่งเสริมขึ้นมา เราก็บิดตัวนี้ไปเป็น auto เลย บิดไปเป็น auto แบบนี้เลย นะครับ มันก็จะทำงานเสริมขึ้นมาให้ในกรณียังไงก็คือ ช่วงเวลานะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ใช้น้ำเยอะๆมันก็จะเสริมขึ้นมาตามเวลานะครับ เช่น ช่วงเช้ามีคนอาบน้ำใช้น้ำเยอะ มันก็จะทำปั๊ม2ตัวอัดเข้าไปช่วย แล้วก็พอมันเดินไปถึงเวลาที่ สมมติว่าคนไปทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำไปทำงานแล้วก็อยู่ตอนสัก หลัง9 โมง 10 โมงไปแล้วหรือเที่ยงไปแล้วเนี่ย นะครับ เวลามันเดินไป ครับ สังเกตเวลาตรงนี้ ครับ เวลามันเดินไปปุ๊บ มันก็จะสั่งหยุดปั๊ม ในกรณีถ้าเกิดว่า เที่ยงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเที่ยงไม่ค่อยมีคนใช้น้ำก็ให้มันใช้ปั๊มตัวเดียวไป ครับ แล้วก็ ถ้าสมมติตกเย็นสมมตินะครับตกเย็นช่วงเวลาที่เราเซตเอาไว้เนี่ย ตกเย็นปุ๊บ สัก 5-6 โมงเนี่ยคนกลับมาจาก ทำงานแล้วนะครับ ก็จะมาอาบน้ำก็ให้ปั๊มเนี่ย ตัวที่2เนี่ยทำงาน ขึ้นมาช่วย จ่ายไฟให้ปั๊มตัวที่2เข้ามาเพื่อให้ปั๊มตัวที่2เนี่ยทำงาน นะครับ เสริมขึ้นมาเพื่อ จะได้ใช้น้ำได้ ได้น้ำได้แบบไม่ขาดก็คือไม่ต้องมีการแย่งน้ำกัน ปั๊มก็ทำงานได้เต็มที่2ตัวอัดเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้เพราะว่า ตอนเย็นเนี่ยคนกลับมาจากทำงานก็หลายห้อง สมมติว่ามันเป็นหอพักเนี่ยก็จะมี สมมติหอพักนักศึกษาก็กลับมาทำงาน กลับมาจากทำงานกันบ้าง กลับมาจากเรียนกันบ้าง นะครับ ก็มีการอาบน้ำใช้น้ำเยอะในช่วงเวลานี้ ก็ให้ปั๊มเนี่ย ทำงาน2ตัวเลย แบบนี้ก็ได้นะผม เหมือนกัน นะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับการทำงาน แล้วก็ เราใช้เมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ย เราก็ใช้เป็นตัวที่1เป็นหลัก ครับ ตัวที่1เป็นหลัก ก็คือเป็นแมนนวลเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่2เป็น auto คราวนี้สมมุติว่าเราอยากจะให้ตัวที่2เป็น ตัวหลักบ้าง ให้ใช้ตัวที่2เป็นหลักเลย เป็นหลักก่อนแล้วค่อยมาเสริมตัวที่1ก็คือบิด auto ตัว ที่1เป็น auto เอาไว้ มันก็จะเสริมตัวที่1สลับกันกับเมื่อกี้นะผม เช่นเดียวกัน เดินไปเวลาเดินไปปุ๊บ นะครับสังเกตหน้าตู้ ตอนนี้ ปั๊มตัวที่2ก็ทำงานเป็นหลักเลยนะครับทำงานตลอดก็คือทำงานจ่ายไฟให้ปั๊มตัวที่2เนี่ยให้มันทำงานตลอดแล้วก็ในช่วงเวลา ถ้ามีการใช้น้ำเยอะๆนะครับผมก็เหมือนกัน นะครับก็จะเสริมตัวที่1ขึ้น ในช่วงเวลาที่อาจจะมีการใช้น้ำเยอะ นะครับมีนะผมก็เป็นการเสริมตัวที่1ขึ้นมา นี่นะครับอันนี้คือฟังก์ชันการทำงานของตู้บริษัท ASP นะผม ก็คือเห็นแบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้กับพวก หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์ได้สบายเลยนะผม มันเป็นการตอบโจทย์การใช้งานนะครับหลากหลายฟังก์ชันการทำงานนะครับผม นี่นะครับตู้ ที่เราดีไซน์ให้ลูกค้าไปนะครับลูกค้าก็เลือกใช้เลยว่าอยากจะใช้ฟังก์ชันไหน ครับมีให้หลากหลายมาก นะครับผมทั้ง สลับ ทำงานทีละหนึ่งตัว นะครับผมทำงานแบบ เสริมก็ได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับตู้ที่ใช้ กับปั๊ม auto บ้านเรา ปั๊ม auto บ้านเรา คำว่าปั๊ม auto นี่ก็คือปั๊มที่มันเป็นปั๊ม pressure นะครับผมง่ายๆเลยคือปั๊มที่เราอยู่ในบ้านเราทั่วไปนะครับผมแต่ปั๊มลูกค้าจะตัวใหญ่นิดนึงก็คือ900 วัตต์2ตัว นะครับเพราะว่าที่ใช้ปั๊ม auto มันสะดวกสบายในเรื่องของการ service maintenance ต่างๆนะครับผมแล้วก็ เปิดใครเปิดน้ำก็มีแรงดันคงที่ตลอดวิ่งเข้าไปจ่ายให้เข้าไปนะครับประมาณนี้นะผม โอเคเราก็ดีไซน์มาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถประหยัดไฟประหยัดน้ำได้แล้วก็ สลับฉุกเฉินได้ในกรณีไม่มีใครดูแลเนี่ยให้มันสลับอัตโนมัติให้เราเลย ครับผม โอเคครับประมาณนี้นะผมตู้ นะครับ ควบคุมปั๊ม900 วัตต์นะครับเป็น auto 900 วัตต์2ตัวสลับเสริมกันทำงาน นะครับประมาณนี้ด้วยระบบ ทามเมอร์ นะผม โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวแนะนำแบบละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็ สนใจยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะผมเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู เบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลย บริษัท ASP Controller นะครับผม System นะครับเบอร์โทรแล้วก็ตัวนี้ มี ID Line นะครับวันเดือนปีที่ผลิตตู้วันเดือนปีที่ผลิตตรงนี้ แล้วก็รหัสตู้ นะครับที่เรามีเอาไว้แบบนี้ทุกตู้เลยเราจะติดเอาไว้นะผมเพื่อที่อนาคตลูกค้าใช้ตู้ไปหลายปีแล้วเกิดขัดข้องมีปัญหาโทรเข้ามาสอบถามได้ บอก รหัสตู้เรามานะครับ QR code Line ต่างๆนะผมอยู่ตรงนี้ ID Line บอกรหัสตู้ปุ๊บเรารู้เลยว่าตู้นี้เนี่ยเรา ผลิตส่งให้กับ ตึกหอพักอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดตึกไหนเนี่ยเราก็รู้เลย เราก็สามารถเปิดข้อมูลปุ๊บบอกได้เลยว่าตู้นี้ ตัวนี้ขัดข้องตรงนู้นนะ ตรงนี้นะคือคุยกับช่างได้ทันทีนะครับผมแก้ไขได้เลยเบื้องต้นนะครับผม โอเคครับ วันนี้มารีวิวแนะนำ กันเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้านะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีตู้อะไรใหม่ ๆ มาอีกเนี่ย มันจะได้เด้งขึ้นไปแจ้งลูกค้าแล้วก็เข้ามาดูมาศึกษาได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีก นะครับผมแล้วก็ฝากนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับเข้าไปดูได้เลยด้านล่าง นะครับ ตัวคลิปวิดีโอมีมากมายเลยนะครับในช่อง YouTube เราเป็นพันคลิปวิดีโอ นะครับเข้าไปดูได้เลยมีหลายฟังก์ชันมากนะครับผมโอเคครับ วันนี้มารีวิวแนะนำ กันเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคครับ สวัสดีครับ